ฟีฟ่าครับ โครงการใหม่ของเราจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
อีกประมาณสัก1 เดือนก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับคุณนพ
ได้ครับ ถ้างั้นคุณช่วยเร่งให้หน่อยนะ พอดีลูกค้าเขารอแล้ว
ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปเร่งให้นะครับ
ครับ
พี่นพครับ
เอาอัง แกมาได้ยังไงเนี่ย
พี่นพครับ ผมอยากมาทำงานหาเงินที่บริษัทของพี่ครับ
อัง แกก็เพิ่งสอบติดมหาลัยไม่ใช่เหรอ
เรื่องนี้พี่ไม่ต้องพูดหรอก ก็แค่มหาลัยธรรมดาธรรมดา ผมไม่อยากไปเรียนหรอกครับ
ไม่เรียนงั้นเหรอ แล้วเรื่องนี้พ่อแม่ของแกเขารู้หรือยัง
พ่อแม่ของผมเขารู้แล้วครับ แต่จะว่าไปผมก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เรื่องของผมพวกท่านไม่จำเป็นต้องไปยุ่งหรอก
งั้นก็ได้ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ แกก็ไปฝึกงานกับผู้จัดการฟีฟ่าเขาแล้วกัน
พี่นพครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เหนื่อยวะ มาทำงานอะไรเนี่ย
นี่แกมันนั่งอู้งานแบบนี้ทำไมเนี่ยทำงานชักช้าแบบนี้ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะพี่ชายของแกนะแกโดนไล่ออกตั้งนานแล้วไปทำงานต่อไป ลุกขึ้นสิ ชักช้าอยู่ได้ มาครับทุกคน ช่วงนี้ทุกคนทำงานได้ดีมากครับ วันนี้เงินเดือนก็ออกแล้ว ทุกคนเชิญมารับเงินกันได้เลยครับ ขยันจังเลยนะครับ เดือนนี้ นี่ของคุณครับ
ขอบคุณนะคะผู้จัดการฟีฟ่า
เก่งจังเลยนะครับ เดือนนี้นี่ของคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ของแก
ผู้จัดการครับ ทำไมถึงให้เงินเดือนผมน้อยขนาดนี้ล่ะครับ
ทำไม แกคิดว่าเงินเดือนแค่นี้มันน้อยงั้นเหรอ ถ้าแกคิดว่าที่ไหนให้เงินเดือนแกเยอะกว่านี้แล้วก็ แกก็ไปทำที่นั่นเลยสิ
เชิญครับ
เจ้านายครับ
ว่าไงครับผู้จัดการฟีฟ่า
ผมว่าที่เราทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ เขาเป็นถึงลูกพี่ลูกน้องของเจ้านายเลยนะครับ
คุณไม่รู้จักเขาดีหรอกครับ ตั้งแต่เด็กก็มีพ่อแม่ของเขาคอยประคบประหงมคอยดูแล ถ้าไม่ให้เขาลิ้มรสความลำบากเขาไม่มีทางโตเป็นผู้ใหญ่แน่นอน เดี๋ยวคุณไปทำงานคุณเถอะครับ เรื่องนี้ผมรู้ว่าต้องจัดการยังไงดี
ครับเจ้านาย
พี่นพครับผมลำบากทำงานมาตั้ง1 เดือนทำไมถึงให้เงินเดือนผมแค่นั้นล่ะส่วนไอ้ผู้จัดการคนนั้นวันๆก็เอาแต่ชี้นิ้วสั่งให้แต่คนอื่นทำตัวเองไม่เห็นทำอะไรบ้างเลยแล้วทำไมพี่ถึงไม่ไล่เขาออก
ไล่เขาออกกันเหรอ ทุกวันนี้มีคนมาทำงานหาเงินที่ไซต์งานก่อสร้างเราตั้งมากมาย แต่ก็มีแค่เขาคนเดียวที่สามารถบริหารจัดการและก็ดูแลคนงานได้ดี ถ้าไล่เขาออก แล้วใครจะมารับผิดชอบงานของเขาต่อ แกเหรอ อัง สังคมนี้มันซับซ้อนกว่าที่แกคิดไว้เยอะเลย ถ้าแกไม่มีความสามารถ ไม่มีการศึกษา แกจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
พี่นพครับ พี่เรียนหนังสือมาก็แค่นิดเดียวเองไม่ใช่เหรอครับ พี่ยังเป็นเจ้าของบริษัทได้เลย หลายคนเรียนหนังสือมามากกว่าพี่ เขายังสู้พี่ไม่ได้เลย
เมื่อก่อนก็เพราะครอบครัวของพี่ยากจน พี่ถึงไม่มีโอกาสได้เรียนต่อ ต้องออกไปทำงานตั้งแต่เด็ก งานที่ทำทั้งเหนื่อย ทั้งลำบาก ตอนที่พี่เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ ตอนนั้นพี่ต้องเสียโอกาสไปตั้งหลายอย่าง ก็เพราะตัวเองไม่มีความรู้ ไม่มีการศึกษา เรื่องนี้แกก็ไม่เคยรู้ใช่ไหมล่ะ อัง ตอนนี้แกมีโอกาส แกก็ต้องรีบไขว่คว้าโอกาสที่พ่อแม่ของแกเขาสามารถส่งเสียแกเรียนต่อได้ แกต้องมีความรู้ ต้องมีการศึกษา แกถึงจะสามารถเลือกเส้นทางในอนาคตของแกได้ ไม่ใช่ให้งานเป็นฝ่ายเลือกแก
พี่นพครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะกลับไปเรียนต่อครับ
ต้องแบบนี้สิ ไอ้น้องชาย